สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเกมซากุระอัปเดตเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือเป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดศูนย์สี่ห้าจุดศูนย์หนึ่ง นะคะทุกคน รีบไปอัปเดตกันด่วนๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีชุดมาให้ด้วยนะคะ เป็นชุดใหม่นะ มาเดี๋ยวเรานะคะจะมาดูชุดใหม่ของแบบ อาบอยก่อนนะคะทุกคน ก็มีสี่ชุดก็คือชุดร้านสะดวกซื้อค่ะทุกคน ใครชอบชุดนี้บ้าง จะบอกว่ามาช้ามาก เพราะว่าเราอ่ะเพิ่งทำคลิปกะดึกร้านสะดวกซื้อไปนะ ไม่ทันแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ต่อมาเป็นชุดนี้นะคะ ก็ชุดนี้ก็จะเป็นเสื้อลายสกอตอะไรแบบนี้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็ลองเล่นกันได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดนี้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชุดอะไร แต่ว่าก็หล่อดีนะคะ มีสี่ชุดนะคะ ชุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นสีสันที่สุดนะคะ แล้วเราจะใส่ชุดนี้ไปแล้วกันนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูส่วนของทรงผมกันบ้างนะคะ ทรงผมเนี่ยเขาก็มีประมาณสามทรงผมนะคะ ทรงผมแรกนะคะ เป็นทรงผมยาวนะคะ อันนี้เป็นเหมือนของ เอ่อ ผู้ชายแบบหนุ่มจีนหรือว่าหนุ่มญี่ปุ่นนะอันเนี้ย ผมยาวอ่ะทุกคน อืม แล้วก็อันนี้ก็แบบเป็นผมแบบนี้นะคะ ซึ่งก็เท่เหมือนกันนะ แต่ว่าจะแอบเหมือนเม่นนิดหน่อยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นหนุ่มญี่ปุ่นนะคะทุกคน หล่อมากๆเลยนะเนี่ย โอเค เอาทรงนี้แล้วกันนะ รู้สึกจะดูดีสุด แต่เราเปลี่ยนเป็นสีผมสีแดงกันดีกว่านะคะ เสียงแหบมากเลยนะคะ แว่นก็ไม่มีอะไรอัปเดตนะ มาต่อมาคลิกตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆ คือต่างหูนะคะทุกคน ต่างหูเนี่ยต้องไปปลดล็อกด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าแบบว่ามันมีปลดล็อกมาอะไรเงี้ย แต่เราขี้เกียจเราก็เลยปลดล็อกไปแค่สามอันนะคะ ส่วนของผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นชุดเหมือนกันค่ะ มีทั้งหมดเท่าไหร่นะ สามชุดนะคะ นี่ชุดร้านสะดวกซื้อนะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะทุกคน จะมีเสียงรบกวนอะไรเงี้ย ต้องขออภัยนะ เพราะว่าแบบเราถ่ายหลังบ้านนะคะ มันก็จะแบบมีเสียงนกอะไรเข้ามานะคะ รีบมากๆเลยนะคะเนี่ย โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มาเปลี่ยน เปลี่ยนทรงผม อันนี้ทรงผมมีสี่ทรงนะคะ ทรงนี้เป็นทรงเปียนะคะ เปียสองข้างใช่ไหม เปียแบบ เปียผม ปล่อยผมธรรมดานะอันนี้ อันนี้เป็นผมสั้นน่ารักมาก แล้วก็อันนี้เป็นผมสั้นเหมือนกัน เว้ยอันนี้น่ารักมากเลย มีโบด้วยนะ โบจิ๋วๆอ่ะ อันนี้ผมยาวนะคะ เราเปลี่ยนอันนี้ดีกว่านะ น่ารัก เปลี่ยนโบด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีผมสักหน่อยดีกว่านะ ชอบสีม่วงอ่ะ สีม่วงดีกว่า อุ้ยน่ารักมาก ตาแบ๋ว ตาแป๋วมากเลยนะคะเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ด้านในเนี่ยเป็นนี่เลยหน้าตา จะบอกว่าหน้าตาเนี่ยมันยังเข้าในแบบในเครื่องเราไม่หมดนะทุกคน ดูดีมันบั๊กเห็นไหม ปกติมันจะต้องมีหน้าตาแบบอ้าปากอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมีขยิบตาอะไรอย่างงี้นะ ปกติต้องมีอ้าปากนะ แต่ว่ามันยังน่าจะยังเข้าไม่ครบ อันนี้แบบ ตาเหมือนโดนต่อยไงไม่รู้นะคะ ก็รู้สึกว่ามีหน้าตาเยอะแยะเหมือนกันนะครั้งนี้เหมือนแบบว่าเขาเห็นคนซากุระแบบชอบทำแบบละครสั้นอะไรหรือเปล่าก็เลยแบบมีหน้าตามาให้เพื่อช่วยให้มันแบบดียิ่งขึ้นก็รู้สึกว่าดีเหมือนกันนะคะ อันนี้แบบแก้มป่องนะคะทุกคนน่ารักสุดๆ แล้วก็เห็นไหมไอคอนแบบพวกร้องไห้อะไรเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะทุกคนแต่ว่ามันก็ยังเหมือนเดิมแหละแต่แค่เปลี่ยนหน้าแบบหน้าไอคอนใหม่นะคะ รู้สึกว่าดีกว่าเดิมนะทุกคนอืมโอเคก็ประมาณนี้เลยหน้าตานะ คิดว่าน่าจะยังเข้ามาอีกแหละ แต่ว่าแบบมันหายไปไหนไม่รู้ว่าหายไปเยอะเลยนะคะ อืมมันบั๊กนะทุกคน เกมมันบั๊กนะคะ สามเดือนอัปเดตทีก็จะบั๊กแบบนี้แหละทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรานะคะอันเนี้ยเราเปลี่ยนมาเป็นตัวบอทผู้ชายเห็นไหมหน้าตามันจะมีเพิ่มมาเยอะอยู่นะ แต่เมื่อกี้คือแบบมันผู้หญิงมันมีน้อยมากเลย เราไม่รู้เหมือนกันคืออะไรนะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะอุ๊ยอันนี้อ้าอ้าปากแบบกว้างมากเลยนะคะ เนี่ยแอบน่ากลัวนะคะ ก็ลองเล่นกันดูนะคะทุกคน อืมเคก็จะประมาณนี้นะคะ พวกแบบชุด Little Girl Little Boy เนี่ย คือเราอะดูมาแล้วนะคะ เนี่ยเราดูแล้วนะ ซึ่งมันอะไม่มีอะไรอัปเดตนะ อันนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกชุดทั้งหมดนะคะ เพราะว่าใช้อีกเครื่องนึงถ่ายนะคะ เนื่องจากว่า iOS เนี่ย หลายๆคนที่อาจจะถามมาว่าทำไมมันยังแบบไม่อัปเดตสักทีใน iOS เพราะว่ามันอาจจะช้ากว่า Android นะคะ ประมาณครึ่งเดือนนะทุกคนต้องรอไปนะคะ ก็เลยต้องใช้อันแบบว่าโทรศัพท์ Android เล่นก่อนนะคะ อืม iOS ก็จะมีข้อเสียตรงนี้นะคะทุกคน โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ กับการอัปเดตครั้งนี้นะ อุ้ยลืมลืม อันนี้เขาเปลี่ยนชุดแล้วนะ ร้านสะดวกซื้อนะคะ พนักงานเซเว่นเปลี่ยนแล้วนะจ๊ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้ามีเก็บตกอัปเดตเนี่ย ก็จะมาเก็บตกให้ดูนะ